วันนี้เรามาแล้วนะคะ มาค่ะ วันนี้เราจะมากินเสาวรสและก็ลูกชิ้นกันนะคะ พี่ๆเพื่อนๆนะคะ ทุกคนทานข้าวกันแล้วหรือยังคะ สวัสดีสำหรับมื้อเที่ยงนะคะ ตอนนี้คืออาจจะมีเสียงนิดนึงนะคะ เพราะว่า เขาตัดหญ้านะคะ เสียงตัดหญ้านะคะ ทุกคนก็ไม่เป็นไร สวัสดีนะคะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่บ้าน Yonk happy share นะคะ สวัสดีพี่สม สวัสดีพี่สมเกียรตินะคะ มาช้านิดนึงนะคะ ทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเลิฟแรกนะคะ สวัสดีเลิฟแรกนะคะ มาค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาหาอะไรรองท้องกันนิดนึงนะคะ ใช้คำว่ารองท้องนะคะ เพราะว่ายงเป็นคนที่ ไม่ค่อยจะกินอะไรหนักๆเท่าไหร่นะคะ ทุกคน กินอะไรแบบเบาๆนะคะ กินนิดกินหน่อยนะคะแต่ที่เห็นจ้ำม่ำแบบนี้นะคะ เพราะว่า ตั้งแต่รู้จักกับลูกชิ้นนะคะ ทุกคนก็เลยแบบว่า ทรงมันก็จะเปลี่ยนไปนิดนึงนะคะ หลังบ้านอันตัวเล็กๆนะคะจะ เพิ่งตื่นนะคะ พี่สมบอกว่าพี่สมเพิ่งตื่นนะคะ มาค่ะ วันนี้นะคะเราจะมากินลูกชิ้นกันนะคะ นี่วันนี้เรามีลูกชิ้นนั่นเองนะคะ ทุกคน เดี๋ยวจะเอาลูกชิ้นให้ทุกคนดูนะคะ อันนี้ก็เป็นลูกชิ้นหมูนะคะ เดี๋ยวจะมองไม่เห็นคอมเมนต์เพื่อนนะคะ เดี๋ยว เข้ามาหน้านี้นิดนึงนะคะ เดี๋ยวมองไม่เห็น คอมเมนต์เพื่อนนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีทุกคนที่มาเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ไม่รู้ว่าข้างหน้ามันมืดหรือเปล่านั่นเองนะคะถ้ามันมืดก็ปล่อยมันไปนะคะ ก็ปล่อยมันมืดๆแบบนั้นไปนะคะ ดวงตาของฉันมันมืดมิดนะทุกคนวันนี้เรามีพริกกะเหรี่ยงมาด้วยนะคะ ทุกคนนี่นะคะ มีนะคะมาค่ะ วันนี้เรามากินลูกชิ้นกันนะคะ อันนี้น้ำซอสอะไรเอ่ยนะคะ ซอสมะเขือเทศนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกับลูกชิ้นนะคะ โอ้ มันต้องเปิดมาก่อนหรือเปล่านะคะอย่างนี้เลยดีกว่าทุกคน เดี๋ยวมันจะชักช้านะคะ สวัสดียายวาดจ้า เอายังไม่ได้เปิดนะคะ ยายวาดก็ไม่บอก โอ้โห ยายวาดก็ไม่บอกนะคะ ว่าขวดซอสเนี่ย มันยังไม่ได้ถูกเปิดเลย มาค่ะ ยายวาดค่ะ ยายวาดกินข้าวกินปลาหรือยังแหม ยาทาเล็บหมดแล้วหรือยังนะคะ ขอหน่อยนะคะ ขอยืมหน่อยนะคะ ยายวาดค่ะ อันนี้ไม่ต้องเปิดนะคะ ไปอย่างนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ มาค่ะ ยายวาดมากินลูกชิ้นกัน นี่ป๊าดจะออกไหมเนี่ย จะออกไหมเนี่ยป๊าดนั่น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  โอ้ยทุกคนมันน่ากินอย่างนี้นี่เองนี่นะคะ วิธีการกินลูกชิ้นนะคะ เราเป็นสาวเป็นแซ่นะคะ อะไรกลมๆนะคะ อะไรกลมๆนะคะด้านข้างกลมๆนี่คือเสาวรสนะคะโค้ชพี่ไก่สวัสดีค่ะ นี่นะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาในการพักที่ ใช้เวลาในการพักแค่1ชั่วโมงนะคะ แล้วก็กว่าเราจะมาถึงเนี่ยก็ช้าพอสมควรแล้ว ดังนั้นนะคะ เราต้องรีบกินค่ะอือฮะ อืม อร่อยมากเลยนะคะ ตอนนี้เราแข่งกับเสียงเครื่องตัดหญ้านะคะอือฮึ มาค่ะมาค่ะ นี่ฮะเดี๋ยววาดเดี๋ยววาดนี่ชุ่ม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 แบบนี้เลยนี่ พี่สมเกียรตินะคะพี่สมเกียรติไม่ต้องกินนะคะ ค่ะยายวาดนี้ชุ่มชุ่มอย่างนี้เลยอือหือ กินมาก โค้ชพี่ไก่โค้ชพี่ไก่นะ พี่ไก่อ้าปากนะคะนะฮะนะลูกชิ้นค่ะพี่ไก่ อร่อยฟินมากเลยอ่ะ ทุกคน สุดยอด อันนี้ป้อนโค้ชพี่ไก่นะคะ ผ่าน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 อือหืออือหืออืมอืมสุดยอด นี่เหลือ2 เม็ดนะคะเหลือ2 เม็ดให้หนุ่มลงอ่างนะคะนี่นะคะ หนุ่มลงอ่างกินไปเลยนะคะ2 เม็ดนะคะนี่นะคะ นะ อือหือทุกคน สุดยอดจริงๆอร่อยมาก นะคะแบ่งพานหน่อยนะคะ เสียฉุยแบ่งพานหน่อยนะคะนี่นะคะ นี่พานพานพานเดี๋ยวพานจะได้มีแรงไปเล่าหนังนะคะ นี่นะคะ เวลากินนะคะพานนะคะ เราเป็นผู้หญิงนะคะ เราต้องรักษาภาพลักษณ์ของเรานะคะ อย่าไปทำอะไรที่มันแลดูแบบว่า ซกมกนะคะ เป็นผู้หญิงจะไปซกมกอย่างนั้น แบบกินอะไรมูมาไม่น่ารักนะคะ นี่นะคะ เวลาป้อนพานนะคะ นี่นะคะอือหืออืมอืม อืม อืม โอ้โหฟินมาก นะ เดี๋ยวว่าอยากขอเบิ้ลนะคะเดี๋ยวว่ารอคิวก่อนนะคะ พี่พรพรมานะคะโอ้ยอย่าดุกมาอย่าดุกมาอย่าว่า ไม้นี้ต้องแบ่งให้ยายดุกก่อนแล้วล่ะ นี่นะคะ นี่นะคะนี่ขอแค่น้ำจิ้มให้ยายวาดนะคะยายวาดแค่น้ำจิ้มพอไหม อันนี้ให้ยายดุกก่อนนะคะ ยายดุก สุดยอดสุดยอดจริง ยายดุกมาดุกต้องกินพริกด้วย อือหือโอ้โหทุกคน โจพริกกะเหรี่ยงเข้าไปนะคะนะคะ เป็นผู้หญิงเวลาเขากินลูกชิ้นเขากินกันอย่างนี้นะคะนะคะ อีกสักไม้นึงนะคะ ทุกคนนะคะเนี่ยกินให้ครบ5ไม้ไปเลยนะคะลูกชิ้น5ไม้เบาๆนะคะมาค่ะน้องม่อน นี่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 นะคะนี่ลูกชิ้นแบบนี้เลยโอ้โหเยิ้มๆแบบนี้ โอ้โหลุงป้าสวัสดีนะคะนี่นะคะด้านน้องคุณเนี่ย ฉ่ำๆแบบนี้เลย สุดยอด เนี่ยย่าต้องกินกับพริกนะคะ สุดยอดจริงๆอ่ะ ย่าอีก2เม็ดอีก2เม็ดนะคะ2เม็ด สุดยอด ใครยังไม่กินข้าวมาคะหิวข้าวกันไหมคะ โอ้โหทุกคนแซ่บมากขอบคุณ11เลิฟนะคะ ย่าบอกกลับกลับกลับนะคะอ่ะงั้นป้อนย่าก่อนเลยนะคะเดี๋ยวย่ากลับนะคะนี่นะคะไก่ทอดนะคะ ลูกชิ้นไปแล้ว5ไม้ ทุกคน จัดไก่ทอดให้ย่าหน่อยนะคะ สุดยอดจริงอ่ะ เนี่ย ไก่ทอดแบบนี้เลยนะคะนี่นะคะจัดไก่ทอดให้ย่าหน่อยนะคะนะคะนี่พาน ป้อนย่าเลยนะคะเอาน้องเหมียวมานะคะ ทุกคนสุดยอดจริงนะคะ ป้าเพนนี่ค่ะ ทุกคนฟินมาก พาน แล้วดูพานยังหิวอยู่นะคะย่าพานยังหิวอยู่นะคะ จะจัดให้พานก่อนนะคะบอกพานกินผักมั่งนะคะนี่ สุดยอดจริงสุดยอดแห่งความอร่อย พานเขาชอบกินไก่ขาวๆย่านี่ค่ะอ๋อโต๊ะจีนโต๊ะจีนนะคะย่ารับโต๊ะจีนใหม่นะคะพานถามนะคะ มันหิวจากวิตามินซีนะคะนะคะพานเขาจะชอบขาวๆแบบนี้นะคะ ย่าถามว่าพานแต่งงานเหรออ้าวทุกคน พานจะแต่งงานนะคะร้องไปแต่งไปนะคะเอาละค่ะนะคะ สุดยอดความอร่อย พี่สี อะไร อะไรนะ อะไรนะพานจะแต่งงานอ้าว ทำไมพานไม่บอกตรงๆอ่ะ พานแต่งงานทำไมพานไม่บอกตรงพี่สี ทุกคน อร่อยมาก พานกินผักมั่งกินผักมั่งนี่นะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ เอาลืมตั้งอันนี้นะคะ โอ้ยทุกคนแซ่บมากแซ่บมากนะ คุณยงแต่งจ้าจะไปทำกับข้าวนะคะ พี่ศรีถึงงานแต่งยงยีไงนะคะ ยงยียังไม่มีคนจีบนะคะทุกคน เดี๋ยวต้องรอพานแต่งก่อนนะคะ มาค่ะทุกคนเรามากินเสาวรสกันดีกว่านะคะ ทุกคนนะคะกินคาวแล้วเราต้องกินเปรี้ยวนะคะ ไม่ใช่กินคาวแล้วกินหวานนะคะ ทุกคนนะคะกินคาวแล้วกินเปรี้ยวนะคะ เดี๋ยวเรามาผ่าเสาวรสกันนะคะ ทุกคน เรามาดูเสาวรสกันเลยทุกคน อันนี้เป็นเสาวรสที่บ้านยงเองนะคะ แต่ที่แน่ๆคือมีดมันไม่คมนะคะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนวิธีการหั่นนะคะ นี่เลื่อยยังแข่งกับเสียงวันนี้แข่งกับเสียงตอนแรกไม่กล้าขึ้นนะคะอ่าฮะ เพราะว่า เขาตัดหญ้านะคะ พี่ๆเพื่อนๆนะคะอ่ะโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยน้ำออกน้ำออกพานโอ้ หญ้านี่เสาวรสนะคะ มีแบบหวานแล้วนะคะ นี่ เดี๋ยวเราลองมาชิมรสชาติกันก่อนนะคะ อันนี้เสาวรสนะคะเสาวรสบ้านยงเองนะคะ เรามาชิมรสชาติกันก่อนนะคะ ว่าเสาวรสอันนี้รสชาติเป็นแบบไหนนะคะ โอ้โหทุกคนนะคะน้องเหมียวกลั่นแกล้งยงนะคะ เมื่อคืนนะคะ มีคนนะคะ โอ้โอ้ เอานะคะ นี่นะคะ น้องแมวก็ว้าวุ่นนะคะ ตอนนี้ยงโดนแกล้งยงโดนแกล้งทั้งน้องเหมียวแล้วก็ พานพรนะคะ ตอนนี้นะคะ นี่นะคะนี่มากินเสาวรสก่อนนะคะ ทุกคนเนี่ยสนเนี่ยพานเนี่ยสนใจเสาวรสยงมั่งสิพาน ม่อนก็อยากได้หลัวนะคะ รักเขานะคะอ่าฮะ คุณนกมาแล้วนะคะ คุณนกนะคะนั่นดูนะคะ เอาแล้วนะคะ เอ้ยทุกคนเราวันนี้เราเปลี่ยนบ้างนะคะ วันก่อนเรากินกับเกลือนะคะ วันนี้เรามากินกับน้ำปลาดีกว่านะคะพอดีพี่สีส่งน้ำปลามาให้ ทุกคนไม่มีใครสนใจเสาวรสยงเลยนะคะอ่ะฮะจิตใจไปอยู่ทางไหนกันหมดนะคะ ยงก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะ ดูพานนะคะอ่ะฮะ พานกับพี่สีนี่กำลังเตรียมอะไรกันอยู่ก็ไม่รู้นะคะอ่ะฮะ คุณนกเขาก็ทักทายโค้ชสีนะคะ นี่นะคะ เรามากินกับน้ำปลาบ้านพี่สีบ้านกันนะคะ ทุกคนก็สนใจยงบ้างนะคะ ทุกคนนะคะอ่าฮะ อย่าเพิ่งไปไกลนะคะ ทุกคนอย่าเพิ่งฝันไปไกลนะคะพานกลับมานะคะ พานกลับมานะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีพี่ไอแอม นันทนานะคะ สวัสดีน้องยงนะคะ พี่นันทนาสวัสดีค่ะ พานพี่สีเดี๋ยวพานจะพูดเยอะนะคะ ป้อนพานเลยนะคะ ป้อนให้พานกินเสาวรสนะคะ พานเขาจะได้กลับบ้านไปนอนกับลูกกับเมียเขานะคะ โอ้ย โอ้ยทุกคนนะคะ แซ่บแซ่บมาก โอ้ยหนึ่งลูกผ่านไปนะคะมาดูลูกที่สองนะคะป้าเพชรดูลูกที่สอง มาดูลูกที่สองกันดีกว่านะคะอ่าฮะ ยงยียงยีโอ้โหดูพานนะคะโค้ชสีดูพานนะคะอือหือ พานไม่ยอมกินเสาวรสนะคะอ่าฮะพานไม่อ่านกรุ๊ปไลน์อ่ะพานไม่ดูหัวข้อเลยอ่ะตอนนี้นะคะพานแย่ยงใหญ่แล้วนะคะโค้ชสีนะคะอ่าฮะ จะมาเป็นนักร้องงานเลี้ยงให้ได้นะคะพานนะคะตอนนี้นะคะโอ้โหยงก็กินเสาวรสไม่ถูกเลยนะคะยายวาดก็ช่วยยงหน่อยเนี่ยเดี๋ยวยงจะกินเสาวรสกับน้ำปลาร้าแล้วครั้งแรกเลยนะเนี่ยอ่าฮะ หนูได้กินเลี้ยงน้องอีกคนนึงนะคะโอ้ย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 น้องตาลนะคะเรามาลองชิมกับน้ำปลาร้าดูนะคะทุกคนนะคะอือฮึยายวาดนะยายวาดมาค่ะอ่าฮะพี่สาวหนูเพิ่งคลอดเมื่อเช้านะคะหนูได้น้องแล้วนะคะดีใจด้วยนะคะ โอ้ยมากินเสาวรสกัน ไอ้ทุกคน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 โอ้ยย่าอย่ารีบไปทำกับข้าวนะย่าอ่าฮะยังไม่ต้องใจร้อนนะคะยังไม่ต้องใจร้อนนะคะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะย่านะ โอ้ยเมื่อคืนย่าเขาดูคลิปให้เพื่อนอยู่นะคะพอย่าเขามาหลังบ้านยังอยู่นะคะ เนี่ยพอย่าไม่เข้ามาทุกคนก็เอาเรื่อง จริงไม่จริงไปเหล่าให้ย่าฟังแบบนี้ไม่ได้นะไม่ได้นะพาน พี่สีดูแลพานด้วยนะดูแลพานด้วยนะ โอ้ย โอ้ยชื่นใจนะคะเอเคไปร้องเพลงไม่คิดค่าตัวนั่นแน่ เอเคมาร้องเพลงไม่คิดค่าตัวนะคะแต่ว่าทำให้พวกเราต้องนอนดึกนะคะทุกวันนี้นะคะไม่ไหวนะคะอ่าฮะ คิดตังมาเลยให้มันจบจบกันไปเลยนะคะย่าคะย่าฝากบอก AK ด้วยนะคะคิดเงินให้มันจบจบกันไปเลยนะคะไม่ใช่ว่ามานอนเฝ้ากันยันดึกยันดื่นแบบนี้นะคะเหนื่อยนะคะอ่าฮะ นี่พานกินแล้วพานห้ามพูดนะพานกินแล้วพานห้ามพูดอ่าฮะย่าเขาไม่เข้ามาเนี่ยพานพูดใหญ่เลยเนี่ยเดี๋ยวย่าสงสัยใหญ่แล้วอ่าฮะเมื่อคืนย่าเขาไม่ได้ไปไหนนะย่าเขามาดูหลังบ้านอยู่นะคะอือฮึ พานใหญ่แล้วนะคะพี่สีดูแลพานด้วย พี่สีบอกว่าพาน โอ้ยน้ำปลาร้ามันโด่งนะคะอือฮึกับน้ำปลาร้ายงน่าจะไม่ไหวนะคะอือฮึเดี๋ยวเอาน้ำปลาเดี๋ยวกินกับน้ำปลาพี่สีบานเอานะคะ โอ้ยเยวาดเนี่ยไม่ช่วยยงเลยนะ เยวาดช่วยยงก่อนนะ น้องตาลบอกว่าน้องคนเล็กขึ้นรถมายังไม่ทันอะไรนะคะ น้องตัวน้อยๆก็ขึ้นตามมาแล้วนะคะ นะ ดูพานจะมีความสุขใหญ่นะคะ ดูพานจะมีความสุขใหญ่นะคะ ตอนนี้นะคะอ่าฮะ ทุกคนเอาก้านมะยมให้พานด้วยนะคะ แม่ท็อปแม่ท็อปแม่ท็อปมากินเสาวรสกับยงมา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 แม่ท็อปมาสนใจยงดีกว่านะคะอ่าฮะทุกคนอย่าอ่านคอมเมนต์พานนะ ทุกคนอย่าไปดูคอมเมนต์พานนะ นี่นะคะเสาวรสน่ากินนะคะ โอ้ย อือหือ โอ้ยโอ้ยลูกนี้หวานมาก โอ้ยป้าเพนป้าเพนเสาวรสลูกนี้หวานมากเลยอ่ะ โอ้ยโค้ชพี่ไก่โค้ชพี่ไก่เหรอฮะโค้ชพี่ไก่อย่าไปอ่านคอมเมนต์พานนะอย่าไปอ่านคอมเมนต์พานนะอือหือ วันนี้พานเป็นอะไรไม่รู้อ่ะพี่สีตีมือ พี่สีก้านมายม ตีมือพานหน่อย ก้านมายมเลย ก้านมายมพานเลยอ่ะฮะ เดี๋ยวให้ย่าดุนะเดี๋ยวให้ย่าดุนะ เดี๋ยวให้ย่าดุพานนะคะ โอ้โหเนี่ยสนใจยงกินเสาวรสดีกว่านะคะมาค่ะป้าเพนถามว่าอร่อยไหมอร่อย จริงๆไม่ต้องใส่น้ำปลาก็ได้นะคะ อือฮึ ไอ้โอ้โหทุกคน เพราะว่าเสาวรสชุดนี้มันเริ่มหวานแล้วนะคะ โอ้ยแซบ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 นี่ป้าเพนป้าเพนขาป้าเพนโอ้ยชื่นใจชื่นใจชื่นใจ อือหือ ฟินมาก คำเต็มปากเลยนะคะ เต็มปากเลยนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรา เก็บเป็นภาพ background เรานิดนึงนะคะ เป็นภาพ background เรานิดนึงนะคะเสาวรสนะคะย่านะคะ ผมหลับก่อนนะคะ กลัวมีหนังฉายนะคะ ดีค่ะดีมากเลยนะคะอ่ะฮะ หนุ่มฉุยทำถูกมากๆเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่า เมื่อคืนเข้ามามันว้าวุ่นมากนะคะ ในพรีเมียร์พานนะคะ ถ้าเกิดว่าพานขึ้นมาตอนกลางคืนนะคะ ทุกคนนะคะ ทุกคนไม่ต้องเข้ามาก็ได้นะคะ กดไลค์แล้วออกไปได้เลยนะคะ อือหือนี่นะคะ ตอนนี้ห้ามอ่านคอมเมนต์พานนะคะ อุ้ยน้ำปลาหกอ่าฮะ พ่อบ้านไปเช่าสูทแล้ว <laughs> พ่อบ้านจะไปเช่าสูทแล้วนะคะอ่าฮะโอ้โห วันนี้พานไม่หยุดนะคะ พี่สีพานไม่หยุดอ่าฮะย่าดูพานด้วย พานไม่ยอมหยุดนะคะ ยายดุกยายดุกอือหือตอนนี้ย่าสนใจพานอย่างเดียวเลยนะคะยายดุกยายดุกมากินนี่เลยค่ะ มาค่ะ มากินเสาวรสด้วยกันเนี่ยค่ะ อย่าไปสนใจพานนะคะยายดุกนะคะ อือหือ มอน มอนเธออยู่ทีมพี่ มอนโอ้โหมอนมอนจะไปฟังอะไรพาน มอนอย่าไปฟังอะไรพานพานพูดไปเรื่อย โอ้ยแซบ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 อือหือ มอนมา ย่านะคะเขาหาโต๊ะจีนมาลงนะคะอ่าฮะ อือหือพี่สีนะคะ เปรียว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 พี่นางพี่นาง สวัสดีพี่นางนะคะ มานะคะ เรามากินเสาวรสกันต่อนะคะอือหือตอนนี้ยงเริ่มจะปอกเสาวรสยังงงๆกับตัวเองแล้วนะคะ ทุกคนนะคะ ว่าเสาวรสมันต้องปอกยังไง มันต้องแบบเถือผิวออกหรือเปล่านะคะ ตอนนี้ยงเริ่มยก Yonk เริ่มงงแล้วก็ว้าวุ่นกับตัวเองมากแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ อ่ะมาค่ะ อือฮึ เสียก็ตอนนี้เสียก็จะสืบข่าวให้ได้ใช่นะคะ เสียจะสืบข่าวให้ได้นะคะอ่าฮะมันไม่มีอะไรนะคะ ไม่มีอะไรนะคะ ทุกคนนะคะ Yonk alone นะคะ Yonk ยัง alone เหมือนเดิมนะคะ ทุกคน อ่าฮะอย่าไปฟังพานนะคะ พานเขาก็เป็นการโปรโมทนะคะ ทั้งหลายทั้งปวงที่พานพูดมาทั้งหมดเป็นการโปรโมทวงดนตรีตัวเองนะคะอ่าฮะ นี่นะคะ อือหือ อ้ายพี่สีบอกว่าพี่สีก็งงหาชุดไม่ถูกตอนนี้ยงปอกเปอะปะไปหมดแล้วนะคะ ไปไม่ถูกแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะป้าเล็กป้าเล็กนะคะ บอกว่าเหยาะน้ำปลาเหยาะน้ำปลาอ่ะฮะป้าเล็กบอกให้เหยาะน้ำปลานะคะ อือฮึเดี๋ยวปอกก่อนอีกลูกนึงนะคะ ลูกสุดท้ายแล้วนะคะ กิน5ลูกไปเลยนะคะ เขินนะคะ เขินเขินกิน5ลูกไปเลยนะคะอ่ะฮะ ไปทุกคน อ่ะฮะ นี่นะคะ อ่ะ ดอกน้ำปลาก่อนนะคะ ใจเย็นๆนะคะ นกนางนวล อะไรของเธอเนี่ยอือฮะ ฉันจะกินเสาวรสไม่ถูกแล้วนะคะ พานก็อารมณ์ดีนะคะ วันนี้นะคะ ขนาดเมื่อคืนพานนอนดึกนะคะ AK สายน้ำนอนดึกนะคะ เล่าเสร็จแล้วยังต้องไป midnight ที่งานที่ เขาเรียกว่าต้องไป midnight ที่ร้านอีกนะคะ แล้วยังจะมาวันนี้ยังจะมาทันอีก อุ้ยวันนี้พานมานะคะ พี่สีน่ากลัวมากวันนี้พานมีหนังหรือเปล่า อือหือ โอ้ยกลืนไปเลยนะคะ เต้าอายเต้าหู้นะคะ อ่าฮะ อือ โอ้ยแซบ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 อย่ามาเปลี่ยนใจไม่ได้นะนก โอ้ยพี่สมเกียรติเข้าข้างน้องมั่งดิอือฮึ พี่สีก้านมายมพี่สมเกียรติเลยอ่าฮะ เข้าข้างน้องด่วน เข้าข้างน้องด่วนอ่าฮะ Yonk alone นะคะ ทุกคนนะคะ Yonk alone นะคะอ่าฮะ อันนี้ไม่ใช่เป็นการเขินนะคะ กินปกตินะคะ ทุกคนนะคะอือฮึวันนี้ว้าวุ่นกับการกินมากนะคะ ทุกคน โอ้โห อืม อืม โอ้ยน้องเหมียวน้องเหมียว อืม ให้ทุกคนนะคะแซบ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  วันนี้ยงต้องขอลงจากรันเวย์ก่อนนะคะ20 นาทีแล้วนะคะ อยู่ไม่ได้แล้วนะคะ โดนเพื่อนบุกขนาดนี้นะคะอย่าเยอะอย่าเอิ้นพี่นะคะ พี่จะไปหาชุดก่อนนะคะ ไอ นกนางนวลนกนางนวลเบาเบาเบาได้เบานะคะ เบานะคะ เทรนสีแดงหรือสีฟ้าดีนะคะพี่สีนะคะเอาย่า อย่าเพิ่งไปเจอย่าใจเย็นย่าใจเย็นนะคะอือหือย่าใจเย็นนะคะโอ้โหทุกคนเชื่อพานกันหมดเลยนะคะ ทุกคนเชื่อพานกันหมด สงสัยพานจะท่องคาถามานะคะอ่ะฮะ ทุกคนอย่าไปฟังคาถาพานมากนะคะอย่าไปเชื่อนะคะคาถาพานนะคะ คาถาพานเนี่ยทุกคนอย่าไปฟังพานมากนะคะ ใจเย็นๆนะคะเดี๋ยวยงขอตัวก่อนนะคะ อยู่ไม่ได้แล้วนะคะสำหรับรันเวย์นี้นะคะพานพรบุกใหญ่แล้วนะคะ เดี๋ยวฝากแม่ท็อปกับย่าน้องคุณพี่สีบานนะคะ ดูแลพานพรด้วยนะคะ ป้าเพนอย่าไปฟังพานนะคะ ทุกคนพี่นางอย่าฟังพานนะคะ พานเขาพูดไปเรื่อยนะคะโอเคนะคะรันเวย์นี้ Yonk ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่มาเป็นกำลังใจให้ Yonk นะคะบ๊ายบายนะคะ I love you บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายนะคะ